ลำดับต่อจากนี้ไปค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ทั้งที่อยู่ที่เวทีลุมพินี ด้านหน้าเวทีที่ด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ ทุกที่ทุกแห่งหนที่มีคนไทยและรักชาติไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงต้อนรับตัวแทนของกลุ่มสถาบันการศึกษาที่ร่วมขบวนกับมวลมหาประชาชน เคียงบ่าเคียงไหลไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และเป็นกระสุนบุลเลตที่เฉียบคมและเฉียบขาด ขอเรียนเชิญตัวแทนจากกลุ่มธรรมศาสตร์อภิวัฒน์ประเทศไทยและจุฬารักษ์ประเทศไทยค่ะพี่วสันต์ไพหลีกลี้อาจารย์ละวีวรรณทรัพย์อินศิษย์เก่าคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน คุณสมเกียรติหิรัญโสพันธ์จากเศรษฐศาสตร์รุ่น สิบสี่ ฝ่ายตัวแทนจากจุฬาน้ำใจน้องพี่สีชมพู อดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยพงษ์พยมวาสภูติ ทวีวัฒน์วิศวะจุฬาและคุณชูชาติจากวิศวะจุฬาขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์และน้ำใจของมวลมิตรมวลมหาประชาชนค่ะ
มาอีกแล้วนะครับ มาให้กำลังใจเป็นหน้าม้าเล็กน้อย ขนาดนานๆขึ้นทีมีคนถามว่าไม่ทำอาชีพอะไรเลยเหรอขึ้นเวทีทุกวัน <laughs> ก็เขาคงหอมเรา ที่มายืนกันเนี่ยก็เพื่อจะมาเล่าอะไรให้ฟังบรรยากาศเก็บตก และพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มาร่วมกันแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งก่อน เพื่อเป็นการส่งท้ายเดือนมีนาคมก้าวเข้าสู่เดือนแห่งชัยชนะในเดือนเมษายนเดือนหน้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเชิญพบกับผู้ที่ร่วมในการเดินขบวนและเก็บตกบรรยากาศมานะครับ ทางจุฬาให้เกียรติเราธรรมศาสตร์พูดก่อนนะครับ แล้วก็ ขอเชิญตัวแทนทั้งสามท่าน เดี๋ยวใครพูดเชิญแนะนำตัวเองด้วยนะครับ หน้าตาอ่อนๆกันนะครับ บางคนท่านเห็นชั้นปีแล้วจะงงนะครับ เชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ ขอเสียงนกหวีดหน่อยแล้ว สู้ไม่สู้ อ่ายังเข้มแข็งยังเข้มแข็งเมื่อวานนี้ แดดจะร้อนยังไงใช่ไหมคะพี่ๆแต่ว่าเราก็ยังสู้ไม่ถอยนะคะ ขอแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ อาจารย์นุ้ยค่ะและพี่วันซับอินค่ะ เป็นศิษย์เก่านะคะ คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนจากธรรมศาสตร์ค่ะ รหัส สี่หนึ่ง เลยนะคะค่ะ ต้องย้ำรหัสเพราะเดี๋ยวจะมีพี่รหัสเลขสลับกัน
คนนี้สี่หนึ่งนะ
ผมสมเกียรติ
ค่ะ
ครับส่วนข้างขวาผมนี่หนึ่งสี่ครับ
อ่า
เศรษฐศาสตร์
เป็นเพียงตัวเลขครับตัวเลขฮะ
ค่ะ
ผมสมเกียรติ หิรัญโสพันธ์ครับเศรษฐศาสตร์ปีหนึ่งสี่ครับแต่เพียงตัวเลขครับ
ค่ะ มาครบทั้ง สี่หนึ่ง และ หนึ่งสี่
ครับส่วนผมวสันต์ไพหลีกลี้นะครับวารสารศาสตร์ปีสองหนึ่งครับ
พี่วัน อายุไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการต่อสู้กับระบอบทักษิณใช่ไหมคะพี่ขา
ครับ
ค่ะอะค่ะแล้วก็เราสามคนก็จะมาเล่าบรรยากาศนะคะว่าเมื่อวานที่เราได้ร่วมเดินนะคะต่อสู้กับระบอบทักษิณนะคะขับไล่นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเรามีภาพให้ดูด้วยค่ะพี่ๆค่ะอ่าอันนี้นะคะ
ครับเรา
ค่ะ
ชาวธรรมศาสตร์นะครับก็ร่วมกับทางกปปสมาตั้งแต่ต้นนะครับแล้วก็ร่วมตั้งแต่เวทีราชดำเนินมาปทุมวันแล้วก็ต่อเนื่องมาที่ลุมพินีนะครับพอกำนันเรียกระดมพล
ค่ะ
เมื่อวานนี้เราก็ระดมกันนะครับแล้วก็ นัดหมายกันตอนเช้าเริ่มด้วยการแปลอักษรครับ
แปลอักษรใช่ค่ะ
เอ่อการการแปลอักษรนี่ฮะปกตินี่ทุกปีเนี่ยเราจะมี
ค่ะ ค่ะ
ประเพณีบอลประเพณีนะฮะระหว่างจุฬากับธรรมศาสตร์
ใช่ จุฬาธรรมศาสตร์ค่ะ
ปีนี้เรายกเลิกครับเราก็เลยมาแปลที่เอ่อที่ ถนน นะฮะปีนี้เรากับ จุฬาร่วมกันครับแทนที่จะต่อสู้กันเรามาแท็กทีม ขับไล่ทอราชครับ โดยมีท่านกำนันเนี่ยเป็นศูนย์หน้าฮะเตรียมยิงประตูอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เราแท็กทีมร่วมกับพลังประชาชนอยู่ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะทุกปีนี้จุฬาธรรมศาสตร์นะคะมีฟุตบอลประเพณีเราต้องแข่งกันทำประตูแต่ตอนนี้เรามาร่วมมือกันจัดการกับรัฐบาลทรราชใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศตอนแปลอักษรนะคะถ้าถ้าเห็นนะคะลองเปลี่ยนภาพไปจะมีภาพหนึ่งอันจะเห็นว่าเราถือพัดสองอันใช่ไหมคะพี่วสันต์คะ
ครับ
ค่ะก็จะเป็น
แปลอักษรเป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับคำว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที ยู
ค่ะ
คือธรรมศาสตร์ University หรือมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ
แล้วก็เราถือพัดด้วยนะคะพัดก็คือจะเป็นเรื่องของการปฏิรูปนะคะชูธงปฏิรูปก่อนว่าเราต้องการที่จะปฏิรูปก่อนให้มีการเลือกตั้งค่ะ ค่ะบรรยากาศต่อไป
ครับพัดที่เราทำนี่เป็นพัดที่ไว้แจกด้วยนะครับ
ค่ะ
พัดเหลืองแดงมีภาษาอังกฤษมีภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนนะครับ
ภาษาอาหรับด้วย
ภาษาอาหรับด้วย
ภาษาอาหรับด้วยหลากหลาย
ความหมายเดียวกันก็คือคำว่าปฏิรูป
ค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ คึกคักมากนะคะเราก็นัดกันแต่แปดโมงนะคะแต่ว่าเราจะได้ร่วมเดินขบวนจริงก็ประมาณเก้าโมงนะคะ ประชาคมธรรมศาสตร์ก็มาเยอะมากนะคะมาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะอ่า
คนเยอะมากรู้สึกว่าตั้งแถวตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกจะเคลื่อนถึงดุสิตธานีนี่ใกล้ๆเที่ยง
อ๋อเ
ครับ
สิบเอ็ดโมง
ต็มที่มากนะคะเพราะว่าพอขบวนคนเยอะมากนอกจากขบวนธรรมศาสตร์คนเยอะแล้วขบวนด้านหน้าก็เยอะนะคะด้านหลังก็เยอะอ่านี่ค่ะอยากจะให้ดูรูปนี้สักเล็กน้อยนะคะอันนี้นุ้ยกับพี่สมเกียรติทำอะไรกันลองลองทายดูสิคะ
ครับ
<laughs> อันนี้นะคะสวเพิ่งเลือกตั้งได้วันนี้ใช่ไหมคะแต่ในขบวนธรรมศาสตร์มีสวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
ส
แจก
<laughs> เยอะ
วเยอะนะครับ
ยาหอมนะแจกยาหอม
มากไม่ต้องเลือกนะคะสมัครใจมากันเองนะคะภาพนี้
สวแต่งตั้ง
ใช่แล้วค่ะภาพนี้เป็นบรรยากาศนะคะเรานะคะเรามีการแลกเปลี่ยนนะคะยาหอมกันค่ะยาหอมยายาลมกันระหว่างเดินไปก็ต้องดมยาหอมไปด้วยนะคะแต่ก็สู้ไม่ถอยนะคะ
อุปกรณ์เสริมในการเดินขบวน
ค่ะ
ครับบรรยากาศเมื่อวานก็อย่างที่พวกเราทราบกันนะครับคือเราได้รับกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามข้างทาง
อ่า ค่ะ
ตามทางที่เราเดิน เป็นระยะระยะนะครับทั้งน้ำเย็นผ้าเย็นนะครับ มีลูกอมนะครับ
อืม
ของเราเองที่เอาไป แบ่งปันกันก็มียาหอมนะครับ
พัด
ค่ะ
ยาหอม
น้ำอ่ายาหอมราชรส
ราชรส ที่มีคนฝากมาให้นะครับ
ค่ะ แล้วก็นี่นะคะเป็นข้างๆรถเรานะคะนอกจากจะเป็นจะเป็นที่รวมพลแล้วอันนี้ยังเป็นจะเป็นเหมือนฉากถ่ายรูปชั้นดีเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องก็มาขอถ่ายรูปกันใหญ่ในระหว่างทางอ่านะคะมีพี่ๆศิษย์เก่าธรรมศาสตร์หลายๆคนที่อาจจะไม่ได้มาเริ่มต้นด้วยกันตรงที่ประตูสองแต่ว่าก็ทยอยกันมาในระหว่างทางนะคะอย่างพี่ท่านนี้ก็ขี่จักรยานนะคะมาร่วมตรงระหว่างขบวนค่ะ
คือจะเห็นว่าชาวธรรมศาสตร์นะครับเรามี
อ่า
เป้าประสงค์
ค่ะ
ชัดเจนแน่วแน่นะครับว่าเราจะอภิวัตประเทศไทยเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณพี่ที่ถือพัด
แต่
พัดสีแดง
สีแดงนี่นะครับก็เป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับอายุแปดสิบกว่านะครับแล้วก็ถือไม้เท้าแต่ว่าใจเต็มร้อยครับมาร่วมกับพวกเรามวลมหาประชาชนครับ
อาจจะไม่เจอที่ประตูสองนะฮะแต่ของเราเนี่ยจะอยู่หลากหลายทุกที่เลยฮะทุกที่ไป
อ่า เจอกลางทาง ค่ะ
แสดงว่าเราเนี่ยอยู่กับประชาชน
เผื่อนะคะเผื่อว่าคุณลุงรุ่นพี่เราดูอยู่ขอเสียงนกหวีดดังๆให้คุณลุงได้ไหมคะ
ครับ
ท่านน่ารักมาก
คุณ คุณลุงเนี่ย
ค่ะ
คุณลุงเนี่ยแกฉลาดล้ำลึกเพราะว่าแกคิดว่ามาในม็อบไม่ต้องเดินนะมันไหลไปเองฮะมีคนพาไปเรื่อยๆ
แล้วระหว่างทางเดินนะคะนุกก็ไปถามว่าพี่เรียกพี่นะคะเพราะในฐานะเป็นรุ่นพี่ก็ถามว่าพี่จะจะจะขึ้นรถไหมแกบอกไม่เอาจะเดินขอเดินด้วยกัน
เดี๋ยวไม่เท่
ค่ะเดี๋ยวไม่เท่ค่ะ
นี่มีเขยธรรมศาสตร์
อ่า
ครับ
เดี๋ยวมีเขย
นอกจาก
นี่เขยธรรมศาสตร์เป็นคนอังกฤษนะครับแล้วก็มาร่วมกับมวลมหาประชาชนอยู่บ่อยๆนะครับ
ธรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เวลามีเดินขบวนครั้งใหญ่ครั้งครั้งไหนก็มาร่วมเมื่อวานนี้ก็ มาร่วมด้วยแล้วก็ มาปราศัยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
เยี่ยมเลยนะคะหลากหลายทุกอย่างอ่าอันนี้เป็นเป็นไฮไลท์สำคัญนะคะเมื่อวันเมื่อวันที่เราเดินขบวนกันเนี่ยตั้งแต่เช้านะคะแปดโมงครึ่งถึงตอนเที่ยงเนี่ยนะคะเพิ่งจะถึงแค่ มาบุญคลองเอง
ครับ
นะคะเพราะว่าขบวนยาวมากแล้วก็แวะทานอาหารกลางวันการตรงที่หอศิลป์นะคะ
หอศิลป์ครับ
บรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะร่วมวงนะคะนั่งด้วยกันสิบกว่าคนแบ่งค่ะอาหารหลักของเราคือข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะพี่ๆค่ะ
ข้าวเหนียวไก่ย่างนะครับ
ก็บรรยากาศทุกคนบอกว่าที่จริงแล้วกินเนี่ยไม่ได้อิ่มท้องนะคะเพราะว่าข้าวเหนียวไก่ย่างก็แบ่งกันแล้วเราก็แบ่งให้ประชาชนแบ่งให้พี่น้องทุกคนด้วยแต่ว่าสิ่งที่อิ่มคืออิ่มที่ใจค่ะพี่
ครับ
ครับ
วี่
ครับ
ค่ะ
พูดพูดถึงอาหารนะครับจริงๆเราเตรียมเอาไว้เนี่ยพอสมควรนะครับแต่ว่าเนื่องจากขบวนยาวมากแล้ว
ค่ะ
คนเยอะมาก
ก็ใช้เวลาในการเคลื่อน แทนที่ตอนเที่ยงเนี่ยเราจะไปได้ไกลนะครับเราไปถึงแค่ตรงสี่แยกปทุมวัน
ค่ะ ใช่
ตรงสี่แยกปทุมวันก็เลยพักรับประทานอาหารที่หอศิลป์กทมนะครับส่วนข้าวห่อของเราอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยไปรออยู่แถวกระทรวงการต่างประเทศนะครับเอามาไม่ได้
อืม ค่ะเพราะว่าคนแน่นค่ะ
ข้าวห่อพวกนั้นเนี่ยต้องกินเป็นข้าวเย็นนะครับต้องกินเป็นข้าวเย็นตอนประมาณ สี่ห้า โมงเย็น
อืม แต่ไงก็สู้นะคะอย่างที่บอกค่ะ
ครับ ครับ
เรารู้ว่าเรารู้ว่าไม่ใช่แค่เราเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกคน
มวลมหาประชาชนก็เหมือนกับเราครับ
ก็เหนื่อยเหมือนกันใช่ค่ะตอนนี้นะคะบรรยากาศตอนขากลับใช่ไหมคะพี่วสันต์ค่ะ
ครับอันนี้ขากลับครับคือขบวนธรรมศาสตร์เนี่ยมีคนไปรอที่จะร่วมขบวนตามรายทางเยอะนะครับ
ค่ะ
ทั้งที่สยามพารากอนที่สยามแล้วก็ที่ตรงหัวช้างที่กระทรวงการต่างประเทศแต่ปรากฏว่าขบวนของเราเนี่ยไปได้ถึงแค่
โรงพยาบาลสงฆ์
ประมาณโรงโรงพยาบาลสงฆ์นะครับตรงตรงแถวบชนเก่า
โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะใช่ ค่ะ
ครับโรงเรียนอำนวยศิลป์ก็ปรากฏว่าหัวขบวนของลุงกำนันเนี่ยกลับมาแล้ววกกลับมาแล้วนะครับหางขบวนเนี่ยยังอยู่ด้านหลังอยู่เลยของเราก็เลยต้องวกกลับนะครับก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เหนื่อยจากการเดินนะครับ
ก็เลยเอาเลยขึ้นมาเลยกลับด้วยกันนะคะ
ก็ ขึ้นรถกันมา
เราเรียกว่าเป็นการหล่อหลอมนะฮะหล่อหลอมระหว่างมวลชนกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ฮะเป็นเนื้อเดียวกันครับ
อ่า ค่ะ
จะเห็นนะฮะ
ครับอัดแน่นยิ่งกว่าปลากระป๋องอีกนะครับเนี่ย
เป็นเนื้อเดียวกันเลย
เริ่มหมดแรงกันแล้วนะคะแต่นั่นแสดงให้เห็นว่าคนเยอะมากจริงใช่ไหมคะพี่วสันต์ขนาดเราเป็นขบวนที่สามนะคะแล้วก็อยู่กลางๆนะคะเรายังไม่ไปไม่ถึงไหนเราได้แค่โรงพยาบาลสงฆ์แล้วด้านหลังอีกยังมี
ครับ
เจอหัวขบวนแล้ว
ขบวนตามมาอีกมากมายนะคะแสดงว่ามวลมหาประชาชนเราเมื่อวานนี้เต็มที่มากๆค่ะพี่น้อง
ครับต้องขอชื่นชมนะครับแล้วก็
ค่ะชื่นชมทุกคนเลยนะคะค่ะ
ขอปรบมือให้กับพวกเรานะครับที่เมื่อวาน
ครับขอคารวะจิตใจท่าน
ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์ครับ
ผู้ชุมนุมทุกคนนะครับ
ก็นิดนึงนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะส่งไมค์ต่อเนี่ย ธรรมศาสตร์เนี่ย มาชื่อเดียวแต่มาชื่อกระจุกแต่ว่า
คนกระจาย
คนที่มาเนี่ยกระจายนะครับ
อยู่หลากหลายที่ค่ะ
แต่จุฬาเนี่ยมาหลายชื่อเขามีความหลากหลายแต่คนเขากระจุกกันที่ <laughs> ที่สถาบันก็ผลัดกันทำครับเดี๋ยวหาว่าลอกเลียนแบบกัน
<laughs>
ของเรา
ค่ะ
ครับนี้ขอเชิญพี่พงษ์พยมครับ
ครับพี่น้องที่รักเคารพครับ ธรรมศาสตร์จุฬา ก็เป็นสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษา ที่เก่าแก่ของเมืองไทย และยามใดที่บ้านเมืองมีเหตุเพศภัย สองสถาบันนี้ก็จะออกมาเป็นหัวหอก ในการต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตย เพื่อรักษาความถูกต้องชอบธรรม และสถาบันทั้งหลายในบ้านเมืองมาโดยตลอด สำหรับการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนในครั้งนี้ เราก็ได้ร่วมเดินมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกา เก้า ธันวา และก็มาถึง ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ปี ห้าเจ็ด จาก ห้าหก มาถึง ห้าเจ็ด ก็จะร่วมต่อสู้กับพี่น้องตลอดไป ขณะนี้ข้างหลังนะครับทางด้านถนนวิทยุเราก็มีครัวจุฬาคอยดูแลผู้ที่พักอาศัยอยู่ด้านนู้น เสมอมาและด้วยความเหนื่อยยากพอสมควรแต่ก็มีความสุขนะที่ได้ร่วม กันรักษาชาติบ้านเมือง ที่ดีที่งามให้ลูกหลานของเราสืบต่อไป ต่อไปนี้ผมจะขออนุญาตเชิญคุณทวีวิทย์และคุณชูชาติได้เล่าถึงประสบการณ์ของจุฬาเมื่อวานนี้บ้างครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักทั้งหลาย เมื่อวันซืนนี้ก็มาพูดอย่างนี้แหละครับ
ครับ ก็ คุณถังนี่เป็นวิศวะรุ่นเดียวกันครับ ก็เป็นนักโต้วาทีมาตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ ก็เลยชวนมาเล่าอะไรสนุกๆให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้อง ที่อยู่ที่สวนลุมทุกท่านนะครับ แล้วก็รวมทั้งพี่น้อง ชาวจุฬา ทุกคณะ นะครับ ที่ได้ไปนัดหมายกันที่ มหาวิทยาลัยที่จุฬานะครับ ด้วยเหตุว่าทีแรกเนี่ย จะนัดกันที่นี่ที่บริเวณหน้าซุ้มจุฬาที่อยู่ใต้โดม ก็มีพ่อแม่พี่น้องมากางเต็นท์เต็มไปหมด ซึ่งเป็นที่อบอุ่นนะครับ ก็เลยคิดว่า ไปตั้งขบวนที่จุฬาดีกว่า นะครับ ก็นัดหมายไปพร้อมกันที่จุฬา เก้าโมงนะครับ ก็กะว่าเราจะ รวมคนให้ได้ สักหลักหมื่นนะครับ แล้วก็ขอต่อท้ายขบวน เพราะว่าคงไม่อยากจะมาแทรกกลางนะครับ แต่บังเอิญนะครับเนี่ยตอนตั้งขบวนอย่างในภาพเนี่ยนะครับ ก็มากันทุกคณะนะครับ หลากหลายนะครับ
คนที่มาส่วนใหญ่จะอายุเยอะนะครับ ความที่อายุเยอะเนี่ยจะเดินทางไกลทุกคนก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะกูจะฉี่ที่ไหนก่อนก่อนเดินทางนะ ก็เลยนึกกันขึ้นมาว่าถ้างั้นต้องไปที่ที่มหาลัยจะได้มีส้วมมีอะไรสะดวกหน่อยนะครับก่อนจะเดินทาง เพราะงั้นตอนเช้าก็เลยไปชุมนุมกันที่ที่จุฬาซะก่อน นะครับตั้งแถวเดี๋ยวขอดูภาพเมื่อกี้สักครู่ก่อนครับ เอออย่างเงี้ยนะครับ คือตอนต้นๆเลยเนี่ยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่รุ่นพี่เก่าๆเลยนะครับบางท่านอายุเจ็ดสิบกว่าแปดสิบแล้วนะครับก็ยังมาแล้วก็มาเจอกัน มีความรู้สึกเหมือนกันครับว่าแผ่นดินของเราถึงคราวจำเป็นที่ต้องแสดงพลังแล้ว เพราะฉะนั้นชาวจุฬาทั้งปวง ไม่ว่ารุ่นไหนก็แล้วแต่ที่ที่คำนึงที่คำนึงถึงแผ่นดินว่าจะต้องจัดการแก้ไขอะไรบางอย่างจึงมารวมพลังกัน นิสัยของทั้งจุฬาและธรรมศาสตร์เป็นแบบเดียวกันครับ พวกเราเกิดมาในแผ่นดินไทย กินข้าว เรียนหนังสือ และเราก็คิดอยู่เสมอครับเราทำมาหากินในเมืองไทยเราคงยึดแผ่นดินไทยนี้แหละเป็นเรือนตาย
ครับไม่ต้องไปตายต่างประเทศนะครับไม่ต้องไปตายดูไบอะไรเงี้ยนะครับ ครับที่จริงทีแรกก็ชวนชาวธรรมศาสตร์ว่าไปรวมกันที่จุฬาดีไหม ชาวธรรมศาสตร์ก็เกรงใจกลัวจุฬาจะกว้างไม่พอ <laughs> ก็ จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเนี่ยบังเอิญนะครับบังเอิญว่า แผนมันผิดไปเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเป็นความโชคดีอะครับ พอดีว่าทาง สวนลุมเนี่ยมีตั้งขบวนตั้ง เจ็ดแปด ขบวน แล้วก็ขบวนแรกที่ออกไปเนี่ยทีแรกได้ยินว่าลุงกำนันจะออกตั้งแต่ขบวนที่หนึ่งแปลว่าก็มีความขัดข้องทางเทคนิคนะครับ ขบวนหนึ่งก็ท่านผู้ใหญ่สาธิตได้นำไปนะครับ ชาวจุฬาก็ออกจากจุฬาเพื่อไปดัก ที่แยกปทุมวันนะครับช่วงนั้นก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงนะครับ ปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงโห่กันมาตะไกลแล้วครับโอ้โหเป็นที่อบอุ่นนะครับ ก็ชาวจุฬาก็ไป รออยู่นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยรถเครื่องเสียงของเรายังยังใช้การได้นะ <laughs> ยังใช้การได้ก็ได้คุยกันปรากฏว่าท่านผู้ใหญ่สาธิตเนี่ยเห็นว่าชาวจุฬาไปรออยู่นานนะครับ ก็เลยให้ความกรุณาบอกว่าเอาจุฬาออกหน้าไปเลยนะครับ ก็ขบวนหน้าเราก็เลยลุยถือธงชมพูเนี่ยกันเป็นแถบเลยครับออกหน้าไปนะครับ เลยนำรถ ท่านท่านผู้ใหญ่สาธิตแล้วก็ท่านปุณปุณพงศ์นะครับ ก็ปรากฏว่า มีชาวจุฬาเนี่ยใส่เสื้อชมพูไปรอดักกลางทางเพราะคิดว่ากว่าจะผ่านคงน่าจะเที่ยงนะครับพอ สิบเอ็ดโมงเริ่มเดินไปเนี่ยก็วิ่งมาเข้าขบวนกันแทบไม่ทันละครับ
พอดี รถคือคือพวกเราที่เดินเดินขบวนกันไปเนี่ยนะครับมีความตระหนักดีครับว่าเราต้องไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อน รถเมล์ทั้งหลายมาติดอยู่นะครับรถรถที่วิ่งบนถนนนะครับกำลังติดอยู่ นะฮะ หัวขบวนก็บอกว่าอ้าวโบกให้รถเขาไปก่อนตำรวจก็โบกรถให้ไป พวกเราก็เห็นว่าขบวนมันส่วนหน้านะเดินไปแล้วพวกเราเอ๊ะถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่แทรกเข้าไปก็เลยต้อนชาวจุฬาเอ้าเราเข้าไปตรงนี้แล้วกันนะครับ ขืนยืนคอยอยู่ตรงนั้นแดดร้อนตายนะครับก็เลยเอ้าลุกเข้าไปเลยครับ พอดีบังเอิญนะครับเขาบอกว่ารุกเข้าไปอย่าได้ถอยยืนยืนอยู่แถวนั้นก็เลยเดินเข้าไปเลยนะครับ
ครับโดยสรุป ก็ชาวจุฬาก็เลยมีโอกาส ได้เดินลุยไปถึงลานพระรูปเป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ไปสักการะ พระบรมรูปทรงม้านะครับจากนั้นก็ไปสักการะรัชกาลที่เจ็ดต่อนะครับแล้วก็เดินทางกลับนะครับ คงจะมาสวนกับทีมธรรมศาสตร์สักกลางๆทางมั้งครับ
พอพูดถึง พอพูดถึงว่าไปสตาร์ทที่ปทุมวันเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าสตาร์ทจากธรรมศาสตร์ไปลานพระรูปเนี่ยใกล้ที่สุดนะฮะ แล้วแต่ว่าของเราเนี่ยสตาร์ทจากประตูสอง ไปถึงหน้าดุสิตธานีก็จะเที่ยงแล้ว เป็นการเดินทับไกลที่ประธานเหมาเจ๋อตุงยังต้องงงครับ ไปไหนไม่ได้แถมเครื่องเสียงเสียอีก ก็
ครับในภาพเนี่ยคุณหมอนรินทร์นะครับคุณหมอนรินทร์ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำในกลุ่มแพทย์นะครับ ก็มาร่วมขบวนอยู่บนรถด้วยกันนะครับ ภาพต่อไปเลยครับ
มี
ภาพนี้เป็นบรรยากาศที่เราเคลื่อนผ่านมุมหนึ่งของพระราชวังนะครับเป็นภาพที่ร่มรื่นมากเลยครับ เชิญเชิญภาพต่อไปเลยครับ อ๋อภาพมันเรียงลำดับ <laughs> ไม่ค่อยดีอันนี้เลี้ยงข้าวต้มกันก่อนออกเดินทางนะครับ
ก็ก็จะเล่าให้ฟังครับเดี๋ยวทางทางนั้นผมจะมีอะไรบางอย่างเอ่อเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง พวกเราทั้งหลาย เมื่อวานนี้นะครับผมออกเอ่อเดินทางไปพร้อมๆกับชาวจุฬา ด้วยกันนะครับด้วยเสบียงที่เตรียมไปคือกล้วยน้ำว้าสี่ผลเท่านั้น สี่ลูกเท่านั้น สองคนกับเมียผมนะครับภรรยาผมเป็นชาวธรรมศาสตร์ เราคิดกันว่า เราเดินทางไปเนี่ยแม้กระทั่งห้องน้ำก็มีเตรียมไว้ให้เรานะครับก็คงจะไม่ไม่ยากลำบากอะไร แล้วก็ไปด้วยกล้วยสองใบ คนละสองใบ เดินไป เพื่อนๆนะครับที่เดินไปด้วยกัน ตอนที่ไปถึงมุมสวนจิต ไม่ค่อยไหวแล้วแล้วก็รู้สึกว่าต้องพักแล้วก็เลยนั่งพัก ส่วนผมนั้นเดินต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง เห็นทางด้านขวามีสนามม้าแล้วมีร่มไม้อยู่ ก็ไปแวะ แวะ รู้สึกลาแล้วเหมือนกัน แล้วก็นั่งลงข้างๆรั้วนะครับนั่งลงข้างๆรั้วคนที่เดินมานะฮะถามอีกไกลไหมเนี่ยนะครับ ท่านทั้งหลายครับ ผมบอกกับเขาว่า มองไปข้างหน้า ตรงนั้นมีสะพานเล็กๆข้ามสะพานก็ถึงแล้ว เขาหันกลับไปพูดกับเพื่อนครับ มาแค่ข้ามสะพานนี้เองไปไปด้วยกัน พวกเราทั้งหลายครับ ผมนึกขึ้นมาสองอย่างครับ หนึ่ง การเอาชนะ คนสุดจะดื้อคนเลวคนชั่วเนี่ย มีสองวิธี หนึ่งใช้อาวุธครับ แต่การใช้อาวุธนั้น จัดการกับรัฐบาลที่เลวที่ชั่วเนี่ย เราจัดการมาหลายเที่ยวแล้วไม่เคยไม่เคยได้รับสิ่งดีๆเลย มีท่านกำนันบอกว่าไม่ใช่วิธีการจัดการที่ดีที่สุดต้องใช้วิธีสันติอหิงสา พวกเราจึงได้มารวมกันที่นี่นั่นแหละ ผมคิดครับ การจะ การจะจัดการกับคนเหล่านั้นด้วยวิธีสันติอหิงสา หนึ่ง ใจนั้นต้องแน่วแน่ สองต้องยืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองมุ่งจะกระทำ ซึ่งพวกเรามวลมหาประชาชน ได้ทำแล้วจนเป็นที่ประจักษ์แก่ตาของชาวโลก ไหนพวกเราทั้งหลาย ใครก็ตามที่ศรัทธาในแนวทางนี้จงกำหมัดขวาชูขึ้นมา แล้วตะโกนพร้อมๆกันครับว่า เราจะสู้ด้วยกัน
เราจะสู้ด้วยกัน
พวกเราทั้งหลาย อันที่สองครับไม่ใช่แค่ยืนหยัดเท่านั้น ต้องประกอบไปด้วยความเพียรอันยิ่งยวด เมื่อวานนี้ผมนึกขึ้นมาทันทีเลย อะไรหนอที่ทำให้คนเราเพียรอย่างยิ่งยวดขึ้นมาได้ ก็นึกถึงพระบรม นึกถึงนึกถึงพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวของพวกเรา เรื่องพระมหาชนกครับ พวกเราทั้งหลาย ในขณะนั้นกำนันเดินผ่านไป ผมนึกถึงเรื่องพระมหาชนก พระมหาชนกนั้นมีเรื่องอยู่ว่า ด้วยความมุ่งมั่นอยากจะได้สิ่งดีๆ พระมหาชนกจึงจึงขนสินค้าลงเรือใบ ออกเดินทางไป มุ่งหมายจะเอา สินค้าไปขาย เรือนั้นแตกครับ เมื่อเรือแตกนั้นคนทั้งหลายแตกฉานซ่านเซ็น ต่างว่ายน้ำหนี หนีความตายด้วยความกลัวตายเป็นที่ยิ่ง ยังแต่พระมหาชนกเท่านั้น ที่รู้ว่า ตัวเองต้องไม่กลัวตาย และต้องมุ่งมั่นทำในสิ่งที่บุรุษพึงกระทำ คือมองเขม้นเห็นให้เห็นได้ว่าตัวเองจะต้องไปว่ายไปในทิศนี้ให้ได้ พระมหาชนกกระโดดลงไปในน้ำ แล้วว่ายไปด้วยกำลัง ในขณะที่ผู้คนทั้งหลาย ต่างแตกตื่น ว่ายหนีสัตว์ร้าย มีปลาร้ายเป็นต้น มีปูร้ายเป็นต้น ไอ้ปลาบางตัว มองหน้าแล้วเอ๊ะสี่เหลี่ยมอีกต่างหาก ในขณะที่ว่ายไปนั้น นางมณีเมขลาเหาะลงมา แล้วก็ถามว่าเอ๊ะใครเนี่ย มัวว่ายน้ำอยู่ได้ พวกเราทั้งหลาย พระมหาชนกนั้น ว่ายน้ำอยู่กลางแดดกลางทะเลหลวงจนหน้าดำ เหมือนใครก็ไม่รู้นะ ครับคล้ายครับคลาน แต่ยังว่ายด้วยความเพียรทั้งทั้งที่ยังไม่เห็นฝั่ง มณีเมขลาก็เลยถามว่าเอ๊ะนี่ใคร ว่ายอยู่ทำไม พระมหาชนกแหงนมองขึ้นไปบนฟ้าบอกว่า ดูก่อนเทวดา เรากำลังกำลังทำความเพียรอยู่ บุคคลเมื่อกระทำความเพียร ย่อมได้ชื่อว่าไม่เป็นหนี้แก่เทวดา แก่ญาติ บิดามารดา และอันหนึ่ง คนเมื่อทำความเพียรนั้น ย่อมไม่เสียใจในภายหลัง พวกเราทั้งหลาย เมื่อวานนี้แดดร้อนแทบตาย ใครหนอที่เดินไปด้วยความเพียร ไหนพวกเราทั้งหลาย จงให้กำลังใจแก่กัน ด้วยการชูกำปั้นขึ้นมา แล้วพูดพร้อมๆกันว่าเราจะเพียรทำไปด้วยกัน รักน้ำใจของพวกเราทุกคนครับ ก็คงสวัสดีแค่นี้แหละครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ มิตรภาพและพลารภาพของทั้งธรรมศาสตร์และจุฬาจะอยู่คู่นิรันดร์เพื่อรับใช้พี่น้องมวลมหาประชาชนครับขอบพระคุณครับ